Endpresso ปณิธานหวานน้อย หนังรักของคนที่ไม่อยากมีความรัก หนังรักเรื่องแรกของค่ายน้องใหม่ ดราก้อนฟิล์ม โดยผู้อำนวยการสร้างโบ กัญธนัช กิตติถิรธรรม เปิดตัวรอบกาล่าสุดอลังการ โดยมีแขกผู้มีเกียรติร่วมงานและทัพนักแสดงมาร่วมงานกันอย่างคึกคัก และพร้อมฮีลใจไปกับหนังรักของคนที่ไม่อยากมีความรัก พร้อมฉายแล้วในวันนี้ในโรงภาพยนตร์
ตื่นเต้นครับ
เออ
ค่ะก็ฝากภาพยนตร์ด้วยนะคะ Endpresso นะคะปณิธานหวานน้อยนะคะ อย่างที่เราได้พูดบนเวทีแล้วนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ มาดูพวกเราด้วยนะคะ ให้กำลังใจพวกเราด้วยค่ะ ตั้งใจทำมากๆเลยค่ะ ค่ะ เรื่องราวก็จะเป็นหนังรักนะคะ ของคนที่ไม่อยากมีความรักนะคะ ก็คือมีรูปแบบของเอ่อความเป็นหนังรักอยู่ในเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ทางพ่อเพชร spoil ให้นิดนึงค่ะ
ก็คือมันไม่ใช่หนังรักแบบทั่วๆไปนะครับ หนังรักเรื่องนี้มีอะไรบอกคุณอยู่ข้างในเยอะมากนะครับ อยากให้ไปลองดูว่าคุณจะเจอรสชาติความรักของคุณแบบไหน และจะเลือกใช้รสชาติไหนกับชีวิตครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆค่ะ ขอบคุณเอ่อพี่โบ ขอบคุณพี่เพชร ขอบคุณพี่นีโน่ค่ะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนทีมงานทุกคนค่ะที่ให้โอกาส มาเล่นเรื่องนี้ค่ะ ก็ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบขอบคุณประสบการณ์ดีๆครั้งนี้ค่ะ
ก็ ไม่จริงครับก็ก็ดีใจมากเพราะว่าน้องเป็นคนที่แบบทำงานง่ายมากเลยครับ ก็คุยกันแล้วก็แบบเหมือนน้องแบบเป็นคนง่ายๆครับผมก็ก็เหมือนทำงานกันง่ายแล้วก็ทั้งทีมงานนะพี่เพชรแล้วก็พี่โบพี่โน่คือแบบทุกคนเป็นกันเองหมดเลยทุกอย่างก็เลยแบบเวลาทำงานก็เลยราบรื่นหมดเลยครับก็ดี ไม่เป็นไรไม่ไม่หรอกครับจริงๆคือทุกคนก็คือแบบทำงานในในส่วนของตัวเองให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยรู้สึกว่าทุกคนก็แบบเรียกว่าเตรียมตัวมาดีครับผมว่าอย่างน้อยก็คือทำการบ้านมาเยอะด้วยเหมือนกัน
มีอะไรก็ช่วยกัน มีอะไรก็ช่วยกันแนะนำกัน
ใช่ครับใช่ใช่
พี่นิวก็แนะนำน้องหลายอย่างเหมือนกันใช่ครับใช่
เออแน่นอนนะ
ขอบคุณมากครับใช่
พ่อฝากหน่อย
สุดท้ายนะครับ พรุ่งนี้ เจ็ด พฤศจิกายนนี่วันแรกนะครับ แล้วเราอยากให้ทุกท่านไปดูกันทุกๆวันนะครับ บอกต่อกันทุกๆเวลานะครับ เพื่อเราจะทุกๆคนจะมีกำลังใจทำหนังดีๆได้ทุกๆเรื่องครับ
ค่ะแล้วก็ลมหนาวมาแล้วนะคะ หนังเรามากับลมหนาวค่ะ ความรักคู่กับลมหนาวออบโอบกอดนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะ
ครับแล้วก็พี่โน่ฝากก่อนนะ
ฝากด้วยครับ ยังไงก็เป็นเรื่องแรกนะฮะที่มีโอกาสพ่อลูกได้กำกับด้วยกันทำร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยครับรอดตายมาได้ก็แบบว่าสุดๆแล้วอยากจะฝากฝากทุกคนด้วย
ครับ อืม
เรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้มี แม่เหล็กหรือจุดแข็งอะไรที่รุนแรง แต่ที่แน่ๆเรามีความแปลกใหม่ เรามีความแตกต่าง เรามีความสด เรามีความจริงใจอยู่ครับยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ ก็ทั้งหมดเป็นจุดขายทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าดีมากก็คือภาพอ่าบรรยากาศในภาพนี้ครับคือเป็นถ่ายที่เชียงรายแล้วก็ราชบุรีแล้วก็กรุงเทพใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าแต่ละที่คือก็เป็นที่
ครับ
unseen Thailand ทั้งนั้นเลยอย่างเงี้ยครับก็อยากเหมือนแบบพอไปดูปุ๊บอาจจะแบบเอ้ยอยากไปเที่ยวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมาลองแบบดูบรรยากาศกันก็ได้นะครับผมเออ
อ่าใช่พูดถูกส่งเสริมความเป็นไทยส่งเสริมด้วยโอ้โห
ส่งเสริมด้วยครับก็เรื่องนี้
ส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยค่ะ
เรื่องนี้การันตี
ใช่
ผู้กำกับมือทองอยู่แล้วด้วยนะครับผมนี่
โอ้
แล้วก็นักแสดงด้วยฮะ
มือดำแล้วฮะ
อ่าครับผม
นักแสดงด้วยฮะ
ไมเบิ้ลฝั่ง
ได้ครับงั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ
Endpresso นะครับ
ปณิธานหวานน้อยครับผม
ขอบคุณครับ
เมเบิลฝากเลยค่ะ
ค่ะ
ไมเบิ้ลฝั่งหน่อยค่ะ
หนูก็ฝากด้วยนะคะ Endpresso ปณิธานหวานน้อยค่ะ หวังว่ามุมมองความรักในเรื่องเนี่ยจะมอบเอ่ออะไรบางอย่างเล็กๆ น้อยๆ ให้กับทุกคนที่ดูค่ะ
เขาอยากเห็นที่เมเบิลกรี๊ดในหนังอะอยากได้เสียงขนาดนั้นอะสมมติหนังดังขึ้นมาจะอยากกรี๊ดยัง
ไม่แตกเปล่า
เดี๋ยวไว้นะ
ไงครับ
ว่าเราจะกินให้สองเท่าเลยค่ะสอง
เดี๋ยวมันพีคนะ
สองเท่าเลยนะ
เท่าของในหนังเลย